พี่น้องสำหรับกระท้อนปุยฝ้ายนะครับ มันก็ยังหลายอยู่พี่น้อง เดี๋ยวก็จะได้เก็บซุมื้อแล้วครับช่วงนี้ บ่เก็บก็บ่ได้เนาะครับ ก็มีแล้วก็ต้องเก็บครับ ปีที่แล้วบ่ได้เก็บก็หล่นถิ่มหมด ปีนี้ก็เลย กระท้อนสดๆจากต้นพี่น้องเอ้ย เก็บมาแล้วมื้อนี้ก็เอามาขายนี่แหละ อันนี้ก็มาขายหลายมื้อแล้วครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็มีเวลาก็ถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งจักคราวเนาะครับ กระท้อนเฮาก็บ่ได้เก็บแบบให้มันสุกงอมปานใดเนาะครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งกระท้อนที่เก็บนะครับ อันนี้ก็เก็บแล้วพี่น้อง ตอนต่อยก็บ่มีเวลาสิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ ก็เอาตอนที่มันแล้วนะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเก็บเป็นรอบที่ 3 ครับเนี่ย รอบที่ 3 แล้วครับ สำหรับเก็บกระท้อนพี่น้อง กระท้อนปุยฝ้ายนะครับพี่น้อง หวานอีหลีครับ การเก็บก็คือจั่งเห็นนะพี่น้อง ก็บ่ได้เก็บว่าหน่วยจะสุกงอมปานใดเนาะครับ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง เก็บมื้อนี้ก็มีทั้งเอาไปส่งแล้วก็เอาไปขายเองพร้อมครับ ก็เก็บติดต่อกันมา 3 มื้อแล้วพี่น้อง สำหรับกระท้อนปุยฝ้ายนะครับ มันก็ยังหลายอยู่พี่น้อง เดี๋ยวก็จะได้เก็บซุมื้อแล้วครับช่วงนี้ บ่เก็บก็บ่ได้เนาะครับ ก็มีแล้วก็ต้องเก็บครับ ปีที่แล้วบ่ได้เก็บก็หล่นถิ่มหมด ปีนี้ก็เลยบ่ได้ครับ ต้องเก็บไปขายครับ ได้ 5 ได้ 10 ก็ดีกว่าบ่ได้ เห็นบ่พี่น้อง ก็เก็บประมาณนี้แหละมื้อนี้ก็ได้ แต่ว่าก็อีกหลายครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ 3 แล้วเก็บ ก็เก็บเทื่อละประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าเฮ็ดอย่างอื่นหลายอย่างนะครับ มันก็สิมาเก็บอย่างเดียวมันก็ใช้เวลาโดนครับพี่น้อง ก็ทยอยเก็บไปเรื่อยๆนะพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บแล้วก็เลยถือโอกาสถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งจักหว่างจักคราวนะครับ ก็รีวิวกระท้อนให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนี่แหละครับพี่น้อง กระท้อนปุยฝ้ายนะครับ สดๆจากต้นจากสวนนี่แหละพี่น้อง ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ เก็บแล้วส่วนหนึ่งก็สิได้เอาไปส่งเพิ่น ส่วนหนึ่งก็จะได้ชั่งกิโลใส่ถุงใส่หยังขาย เฮาก็ขายถูกๆพี่น้อง เก็บเองขายเองก็ขายบ่แพงเนาะพี่น้อง บ่คือของคนอื่นเขา กระท้อนเด้อพี่น้องเอ้ย กระท้อนสดๆ ขายถูกๆเลย มื้อนี้ก็จั่งซี้แหละพี่น้อง เฮ็ดเป็นถุงเต็มถุงนี่ก็ 20 บาทครับ ถุงนี้ก็รวมๆจะ 2 กิโลได้นะพี่น้องเอ้ย ก็ขายประมาณนี้แหละครับพี่น้อง คือของเฮาเองนะครับพี่น้อง อันใดมันจะขายหมดขายเร็วเนาะ เฮาก็ขายไปเลยครับ ขายถูกๆจั่งซี้แหละ ซุมที่ใส่ถุงก็ถุงละ 20 ครับพี่น้อง ก็ผสมผสานเนาะ มีทั้งหน่วยงามแหน่บ่งามแหน่ คันซุมอยู่ข้างนอกนี่ก็อาจจะก็ชั่งกิโลขายครับ ก็นี่หน่วยใหญ่หน่วยงามนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็ผสมผสานกันไป แต่ว่าส่วนใหญ่เฮาก็ขายถูกครับ ก็บ่ได้ขายแพง ก็อยู่ประมาณนี้แหละ เก็บเองขายเองครับพี่น้อง มื้อนี้เอามาขายกันแล้วก็เลยถือโอกาสถ่ายรีวิวให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งจักหว่างจักคราวนะครับ เล็กๆน้อยๆ สำหรับการขายของขายกระท้อนนะครับ สำหรับพี่น้องคนใดที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันแน่ สำหรับคนรักการปลูกรักเกษตรนะครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง